ให้เราเข้าไปดูในบรรทัดที่1ครับเขาบอกว่ามีการพิมพ์ error ขึ้นมาในบรรทัดที่ 1 ก็เข้าไปดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็น R O read only save จากการ export reload กลับไปดูฝั่ง client ครับฝั่ง client mouse -a df -h ครับเนื่องจากว่า IP เครื่องนี้ 140 ต้นทาง export มาให้เฉพาะ 140 เท่านั้น ดังนั้นก็สามารถที่จะยังใช้งานได้อยู่นะครับ แต่คราวนี้เมื่อใช้งานได้แล้วนะครับ ลอง vi ไฟล์นี้ดูครับ แล้วเราทดสอบอีกทีหนึ่งครับนะครับ เราจะเห็นว่าเราไม่สามารถที่จะ overwrite ไฟล์นี้ได้นะครับ เนื่องจากว่าแชร์มาให้เรา read อย่างเดียวไม่เหมือนครั้งแรกที่แชร์มาให้เป็น read write ก็ขอจบในบทนี้นะครับ เราได้เรียนรู้ในส่วนของ iSCSI ที่จะแชร์เป็น block device ให้เราสามารถใช้งานในลักษณะที่เป็น disk และในส่วนที่แชร์ผ่าน NFS ที่เราสามารถใช้งานผ่านโฟลเดอร์และไฟล์ได้